สวัสดีจ้าพ้อกันกับกระแตน้อยหอยสังที่โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้มีคันนี้มาแบ่งปันพี่น้องสำหรับตัวนี้เนาะ Mazda BT 50 Pro Thunder เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2563จ้ะเครื่องยนต์ 2.2 cc เด้อคันนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันก่อนจ้า ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเด้อพี่น้องจ้ะตัวนี้แคปเปิดได้กว้างๆเลยจ้ะ สำหรับคันนี้ก็แต่มีมาแบ่งปันต้องบอกว่าราคาย่อมเยาแน่นอนสำหรับผู้ใดที่อยากได้รถถูกแล้วก็อยากได้โตสูงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาฟังราคาจริงๆนำกระแต
ไปเลย
ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ OR แล้วก็โตสูงเพราะว่ากระแตตัวเตี้ยเห็นว่าพี่น้องสูงมากๆเลยสำหรับตัวนี้มีเหยียบขึ้นข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เหยียบขึ้นด้านข้างตัวนี้แม็กซ์สวยๆจากโรงงานเด้อพี่น้องอย่างแบบเหลือๆเลยเดี๋ยวผู้ใดรู้แล้วอยากฟังราคาอดใจบ่ไหวแล้วตามกระแตมาเลยจ้าเจ้าทันเดอร์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากรู้ราคาจ้ะเดี๋ยวกระแตแจ้งตอนนี้เลยจ้ะสำหรับคันนี้ดาว7บาท
จ้า
ดาว7บาท งวดอยู่ที่ 5,700 บาทเท่านั้นจ้า แล้วคันผู้ใดอยากจบสดรับเหลี่ยมไปเลยก็แต่ขายอยู่ที่ 287,000 บาทเท่านั้นจ้า ราคาแบบ มินิเลยจ้ะสำหรับผู้ใดอยากตามกันแต่เข้ามาได้เลยที่โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานี มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน